ทำนายฝัน ช่องต้องมนต์ ตอนฝันเห็นครูบาอาจารย์ที่เรารักและเคารพ พร้อมเลขเด่นเลขนำโชค หากท่านฝันเห็นครูบาอาจารย์ที่รักและเคารพ ทำนายได้ว่าท่านกำลังจะมีความก้าวหน้าในชีวิต มีชื่อเสียงได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง นอกจากนี้ก็จะได้พบมิตรภาพดีๆและมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออีกด้วย ในด้านของโชคลาภและการเงิน ท่านจะได้ลาภได้เงิน อยากได้เงินก็ได้เงิน อยากได้ทองก็ได้ทอง และหากท่านยังไม่มีบุตรธิดา ฝันแบบนี้และต้องการมีบุตรธิดา ท่านจะได้บุตรและธิดาในเร็ววันนี้ และหากท่านใดเชื่อในการเสี่ยงโชคและต้องการเสี่ยงโชค เลขเด่นก็คือเลข 5 เลขรองก็คือเลข 1 เลขเด็ดเพื่อการเสี่ยงโชคก็คือ 51 59 19 511 151 และ 159 ขอให้ทุกท่านจงมีโชคและลาภลอย สาธุ